สวัสดีครับ ก็มีเพื่อนๆถามมานะครับว่าเราจะตั้งค่าการยกเพื่อปลุกนะครับ หรือว่าการปลุกหน้าจอด้วยการเคาะ ไปที่หน้าจอนี้ทำยังไงนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะ อย่างวิธีการแรกคือยกเพื่อปลุกเนี่ยก็คือเวลาที่เราผลักหน้าจอขึ้นมาอย่างเงี้ยปุ๊บ หน้าจอ iPhone มันก็จะทำงานนะครับ แล้วพอเราวางจอไปสักพักหนึ่ง เขาก็จะปิดนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะปิด นะครับ แบบนี้มันก็จะปิด นะครับ แล้วก็ยกมาเขาก็จะทำงานแบบนี้นะครับ อันนี้คือการยกเพื่อปลุก ยกเพื่อปลุกเนี่ย นะครับ ก็วิธีการทำก็คือเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมแคปหน้าจอไป ให้ดูด้วย อ่า โอเคครับ วิธีก็คือเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ จอภาพและความสว่างนะครับ ตัวนี้จอภาพและความสว่างนะครับ จากนั้น จะมีหัวข้อยกเพื่อปลุกนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเปิด นะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็กดปิดนะครับ ถ้าเราใช้ก็กดเปิดนะครับ ก็จะเป็นการยกเพื่อปลุกแบบเมื่อกี้นะครับ ก็คือแบบนี้ นอนเครื่องอยู่ ยกขึ้นมามันก็จะสว่างนะครับ อ่า แบบที่สองนะครับ คือการเคาะหน้าจอเพื่อปลุกนะครับ เช่นแบบนี้มันปิดหน้าจออยู่นะครับ เคาะ มันก็จะ ติดขึ้นมานะครับ เอาใหม่นะครับ เคาะ ก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ การเคาะเคาะหน้าจอเพื่อปลุกเนี่ยไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ กลับมาที่ตัวช่วยการเข้าถึงนะครับ การเข้าถึงตัวนี้ นะครับ จากนั้น ก็จะเจอหัวข้อ สัมผัสนะครับ สัมผัส แล้วก็แตะเพื่อปลุกนะครับ ตัวนี้นะครับ แตะเพื่อปลุก ก็กดปิดถ้าเกิดเราไม่ใช้นะครับ แต่ว่าก็กดเปิดถ้าเกิดเราใช้นะครับ ก็จะเป็นการถนอมปุ่ม power นะครับของเรานะครับ ฟังก์ชันแตะเพื่อปลุกเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ เวอร์ชัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ iPhone หก Plus ขึ้นมานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด โอเคครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบแค่นี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็ แนะนำไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมหาวิธีจัดการนะครับ หาวิธีทำให้ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคำถามครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ